สวัสดีครับชาวสเวนทุกคนนะครับผมหลังจากที่ครั้งที่แล้วผมเปิดทูตไปนะครับผมทั้งหมด 40,000 กว่าบี้นะครับซึ่งได้ทูตมาทั้งหมด C2 ครับผมวันนี้ผมก็มาจัดกันต่ออีก 40,000 บี้ได้ครับผม เป็นตรงนี้ 30,000 กว่าๆแล้วตรงนี้อีกตัวอีก 60 ครับผมซึ่งมาดูกันว่าจะได้ทูต C6 หรือเปล่าครับผม เอาละครับแล้วผมก็อยู่กับเพื่อนผมด้วยนะครับวันนี้แต่ไม่อาจทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมนะเพราะว่าไม่ได้เปิดเอาไว้ <laughs> เอาละ
พี่จ๊ะ
เอาละขอหน่อยเถอะ มาเลยได้ปะ ปึ๊บ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เรื่องดีๆขอแบบเสียงแบบให้มันชื่นใจหน่อยบรึ้งหน่อยบรึ้งหน่อย ปึ๊บโอ้โห ขอแสงก็ได้อะเดี๋ยวจะได้แบบเข้าไปการันตีเร็วๆ เก็บไปเลย มีเรื่องๆไหมปึ๊บไม่มี
ได้เวลากลับกันแล้ว
เราต้องมีสูตรปะเราต้องมีสูตรอะไรปะ ลัดหรือซัดไปต่อเลยหรือซัดไปต่อเลย ไปต่อ
นี่แบบเปิดหลวงพี่ไหมหลวงพี่อย่างเงี้ย
เอ๊ะหลวงพี่เอาหลวงพี่มาทำอะไรวะ
หลวงพีเตอร์อย่างเงี้ย
เฮ้ยของพีเตอร์เหรอ <laughs> มาโซเปโซโอ้โหมีฟ้าเลย20ปะนะเฮ้ยวิ่งหน่อย
เอ้ยตัดเบรกเข้ามาว่ามาดิ
โอ้โหเฮียฟ้าสองรอบติดฟ้าสองรอบติด
แต่เล่นหมด
โอ้โห ไอ้เฮียมันเงียบ มันเงียบเกินว่ะมันเงียบเกิน โอ้โห เริ่มละเริ่มหอมละ มีเรื่องละ เฮ้ยมันไม่มีเลยอ่ะพี่กัน60ปะนะเงียบกริบเลยอ่ะ เออ โอ้มันหายไป60แล้วนะ60แล้วนะ <laughs> ปึ๊บ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ปึ๊บโอ้โห เงียบกริบเลยว่ะเพื่อน เออโอเคอะถ้าการันตีเป็นทูตกูให้อภัยถ้าการันตีเป็นทูตให้อภัยแน่นอน ปึ๊บ โอ้โห อย่าละ เอา สายล่างปึ๊บ ใช่ไหมให้ใช่ไหมทูตอ่ะใช่ทูตใช่ไหม ทูตใช่ไหมไอ้สัตว์มันทองบนแหละมันทองบนแหละแต่มันทูตหรือเปล่า ใบเดียว
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
ปึ๊บหัวหัว เฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยทูตฮะ มาแล้วตัวที่หนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งขาดอีกสามนับหนึ่งนับหนึ่งขาดอีกสาม หนึ่งขาดอีกสาม ไอ้เหี้ย เสียเมื่อกี้ไป80ป่ะ80ไปกี้80มัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
ต่อด้วยป่ะขอต่อเลยได้ป่ะ ขาดอีกสามขาดอีกสาม ฮึบ อันก่อนอันนี้แบบเมื่อกี้โดนฮิตมาแล้ว แบบออกมาก่อนก็ได้นะออกมาก่อนอ่ะแบบออกให้มันแบบ
พูดใหม่
การันตีอ่ะ
ไปซ้อมมาใหม่นะเจ้าหนู
กุหลาบแดง
ล้างการันตี
น้อย
เบ่งบานในใจคุณ
ร้อยอ่ะ ฮึบ บึ้ง ฮึบโอ้โหตา ฮึบ บึ้ง ทองออกมาก่อนได้ปะ มีทองออกมาก่อนได้ปะ บึ้ง เอ้ย โอ้โห หลอกให้จากก็ยากไปไม่มีทองด้วยไม่มีทองแทรกด้วย ฮึบ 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 ฮึบฮึบจุบจุบจุบ จุบจุบ
ยินดีต้อนรับจ้า
ฮึบ แล้วเปิด ปั๊บ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
มาเลย มาเลย บึ้งกึ้งกึ้ง ยัง ขอทองแบบวิ่งนะขอทองแบบวิ่งนะถ้าจะมา เออโอ้โห ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวเลย เออตัวเดียวตัวเดียวใช่ใช่ครับใช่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  บึ้ง ขอไม่หลุดทุกรอบอ่ะ ขอไม่หลุดทุกรอบ ทองให้ไม่ใช่ทองแท้ เอาอย่างเหรอมันมาที่30ตรงนี้ละ ฮึบช้าง เอ้ย สายรายเดือน สายรายเดือนกำลังหัวใจเต้นตุบๆไม่มีมากกว่านี้แล้วทุต ขอละ จะการันตีแล้วขอไม่หลุดนะพอถ้ามันจะการันตีขอไม่หลุด อือ บื้อ เรื่องเรื่องไหมมีเรื่องเรื่องไหมไม่มี กึ้ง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  เชี่ย พอมันใกล้การันตีใจเต้นนะเปิดทีละใบปะเปิดทีละใบปะหรือ10ไปเลย เหลือสองอ่ะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เออ30,000 34,000จะที่จะเหลือ4,000กว่าๆไม่เหลือละเอาดูจากทรง <laughs> เอาแล้วเอาแล้วขอกลิ้งขอบึ้ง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 เท่านั้น วิ่งมาทองบน ลุนลุนลุนทองบนลุนทองบนลุนทองบน ลุนทองบนทุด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  เยอะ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 ไปลุดไปลุดสองรับสองรับสองอีกสองตัวอีกสองตัว สองตัว อย่าไปหลุด มัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริงอีกสองตัวอีกสองตัว เอาแบบต้องเงียบๆไปก่อนได้ปะ เอาต้องเงียบๆไปก่อน ฮึบ ยังฮึบ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแบบเร็วแบบเปิดแบบคนรวยปึ๊บเปิดแบบคนรวย ก็ไม่ work ก็ไม่ work ก็ไม่ work เอ๊บ เออ หายใจเข้าลึกหายใจออกโท ปึ๊บ ปึ๊บเงียบ ทำสองทองออกยังไงวะ เฮ้ยเอ้ยสองทองนะครับสองทองนะฮัลโหลฮัลโหล test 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 สองทองนะครับ ทูสองตัวเงี้ยจบเลยทูสองตัวจบเลยครับตอนนี้ฮัลโหลฮัลโหล test test ปึ๊บ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง อีกริ๊งหน่อยครับกริ๊งหน่อย ขอสายนะครับขอสายได้ ถ้าทองล่างมาขอก่อนการันตีแบบเยอะๆอะแต่ตอนนี้กึ้งกึ้งอี้ เออเก็บมาเปิดแต่ละทีใจมัน เออ เนี่ยใจมันตุ๊บตุ๊บต่อมต่อม ไม่ยัง ยัง ปึ๊บ เอาเงี้ยว่ามันจะการันตีอีกแล้วเพื่อน ถึงการันถึงเนี่ยถึงจะถึงแล้ว มันจะถึงอะถึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอาเยอะไอ้ห่าลุ้น ขอกึ้งขอแค่กึ้ง ขอแค่กึ้ง ปึ๊บ โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่บุ๋ง <laughs> โอเคกูจะไม่หวั่น <laughs> จะไม่หวั่นไม่หวั่น เออไอ้เหี้ย เออ
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
เออ
วิญญาณของเจ้า
โอ้
ข้าขอแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเอ็มีเกาะปะเฮ้ยโอ้โหอลิสตีหก อลิสกูตีหกแล้วดิอ่ะ ทำทีมถึกได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย รอบหน้าคือออกเร็วๆได้ไหม ออกเร็วได้ไหม2,000ออกแล้วอันนี้1,000นะอันนี้1,000แล้ว เฮ้ยให้กูค้างตีห้าให้กูค้างตีห้าจริงเหรอ <laughs> ไม่มีไม่มีโปรไม่มีโปร ไม่มีโปร ไอ้เหี้ย เอ้ยเอาจริงอ่ะ เอ้ย โอ้โห มันไม่แบบไม่พูดไม่กะออกก่อนเลยเหรอเพื่อน โอ้โหอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว
หันมาอีกที
โอ้
เดี๋ยวไม่เห็นเงาข้าแล้วไม่รู้ด้วย
โอ้ เร็วเร็ว ไอ้เหี้ยออกก่อนออกก่อนนิดนึงเร็วอยู่เร็วอยู่ไอ้เหี้ยยังเหลือ6,000 6รอบเหลืออีก6รอบ อีกตัวเดียว มาเลย ไอ้เหี้ยกูอยากมีช็อตกับเขาบ้างอ่ะไอ้เหี้ย มีเรื่องๆไหมมีเรื่องๆไหมมีไหมไม่ใช่
ไปซ้อมมาใหม่นะ เจ้าหนูน้อย
ไปซ้อมมาใหม่นะนะเจ้าหนู <laughs> กึ้ง อึ๊บ โอ้ย ขอกึ้งได้ไหม มันทรมาน อีกมันจะหมดแล้วเพื่อน อื้อ ไหลจริงไหลจริงเพื่อนไหลเป็นน้ำเลยตอนเนี้ยเพชรอ่ะ โอ้ย โอ้โหฟ้าล้วน ยี่เหลืออีก2ทีเพื่อน อ๋อ ไม่มีไม่เห็นมีอะไรเลยเงียบกริบ ไม่มี รอบสุดท้าย โอ้ โอ้ อะอะไรนะ กระดานยังไม่ได้เลือกแต่ว่าตอนนี้วิกฤตอยู่ นี่หรือจัดไปเลยดีว่า30เหลือพิษ1,000ซื้อกุญแจแล้วค่อยไต่ไต่ไต่เรื่อยๆจัดไปดิรออะไรอ่ะ ขอแค่เป็นทูตอ่ะขอแค่เป็นทูตอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ย ขอแค่เป็นทูตอ่ะไอ้เหี้ย หมดตัว ให้มันเหลือ1,000พอดีอ่ะ ขอแค่เป็นทูต ขอแค่เป็นทูต ขอแค่เป็นทูตเท่านั้น เอาแล้วเพื่อน บุ้งบุ้ง เฮ้ยบุ้ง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  บุ้ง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  บุ้ง ทูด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  เฮ้ย เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เอลิเซีย เอลิเซียโอ้ย ไอ้เหี้ยเกมมันใจร้าย เออ 4-5ไอ้เหี้ย เอาละครับสำหรับวันนี้ผลประกอบการที่ได้บิสกิตนะครับผมก็คือทรู3ตัวอลิส1แล้วก็เอลิเซีย1แล้วก็คือทองบน4ตัวนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าดูเพลินๆแล้วก็น่าจะคุ้มกับ 40,000 บี้ที่เสียไปครับแต่ว่า เราไม่ได้ทู C6 ครับผมขาดอีกตัวเดียวจริงๆซึ่งก็คือ น่าจะเป็นกระดานของเดือนหน้าครับผมซึ่ง ผมก็น่าจะเลือกทูเนี่ยครับถ้าเป็น C6 เลยก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะก็ขออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ติเตียนอะไรก็ได้นะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับอาจจะมีคำหยาบคายอะไรหลุดออกมาก็ขอโทษด้วยนะครับเป็นอารมณ์เกมล้วนๆครับผมคุยกับเพื่อนนะครับผมกำลังมันๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ